ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍກັນເບິດກັນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ວ່າຊິເປັນຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືຈາກຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວເກົ້າສູ້ຊີວິດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍໃນສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວເກົ້າກະຊິມາພາພີ່ພານ້ອງມາທາງເຮືອນນ້ອງແກ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າທາງເຫັນກະທາງເຫັນຊ່າງແກ້ວເພິ່ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງແກ້ວແລ້ວກະຊ່າງແກ້ວພ້ອມ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກະເຫັນຊ່າງແກ້ວເພິ່ນມາເຮັດເຮືອນສ້ອມແຊມແປງທາງເຮືອນນ້ອງແກ້ວເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ທາງນ້ອງຝອຍທອງ ທາງບ່າວພຸດເພິ່ນກະເຮັດກັນ ເຮັດວຽກກັນກຸກກຸກກົວຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ໃນສຳລັບມື້ນີ້ກໍຟ້າຝົນກໍຢາກຕົກແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕົກມາແຊະໆຊ້ຳໆແດ່. ມື້ນີ້ກໍບ່າວເກົ້າກໍມາຂຶ້ນມາເປີດກ້ອງຢູ່ທາງເຮືອນພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າທາງນ້ອງແກ້ວເພິ່ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນໜ້າວຽກກັນເລີຍ ວ່າເພິ່ນເຮັດວຽກກັນຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຈັກເພິ່ນຊິເຮັດອີ່ຫຍັງແຫຼະ ສ້ອມແຊມອີ່ຫຍັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນເລີຍ. ພຸ້ນລະ ອ້າຍເພິ່ນກໍໄດ້ເຮັດວຽກກັນຢູ່ ຕວດຕາດຕວດຕາດຢູ່. ຕອນທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຢືນເບິ່ງກັນເຮັດເຮືອນກັນຢູ່ສະຫຼາຍຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ດີໃຈບໍ່ ໄດ້ເຮືອນງາມແລ້ວບັດນີ້?
ດີໃຈ.
ໂດຍ ຊິໄດ້ເຮັດເຮືອນໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນມາເຮັດຫຍັງເນາະມື້ນີ້ນະ?
ເພິ່ນມາຢູ່ເຮືອນແລ້ວກະມ້າງສັງກະສີອອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ມ້າງສັງກະສີ. ອໍ ດຽວອ້າຍພາໄປເບິ່ງທາງເພິ່ນເຮັດວຽກກ່ອນເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຈະໄປເຮັດຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ກຸລຸກກຸກກົວຢູ່. ລະວັງເດີ. <laughs> ສະບາຍດີອ້າຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ. <laughs> ສະບາຍດີບ່າວພຸດ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັນບ່າວພຸດມາຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຫັນບ່າວພຸດນີ້.
ຫາກະພໍ້ກັນມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ມາສູ່ເຮືອນນ້ອງແກ້ວນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ. ສະບາຍດີນ້ອງຖອຍທອງ. ໂດຍ ສະບາຍດີນ້ອງດາວ. ໂດຍ ໂດຍ.
ตั้งตัวที่งัด
งัดติดเสา
มันบอก มันเอง
ตั้งเลย
สบายดีช่างแก้ว เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้นะ โดย
ผมม้างเฮือน
ม้างเฮือน
ครับ บ่มีไม้ หาไม้ลงตอกลงตอกก็ได้นะ
ตัวนี้เงา
หักหัวแล้วแหละ ไม่กระไดครับ คือไม้อื่นเขาเนาะ มันเหนียว ไม้สะพานปุ๊บ
โอ้ เพิ่นสิสุกเฮือนให้เที่ยงบ่เนี่ย น้องสละ อ้าว <laughs> อย่างเด้บัดนี้ <laughs> สบายดีเด้อน้องสละ โดย เป็นจั่งใด๋ ทางเฮือนประมาณแล้วล่ะบ่
โดย ก็ยังอยู่
อ๋อ
ยังหัว
โดย โดย
ยังอันประตูเหล็กอะนะ
โดย
หัวแล้วแล้ว บ่น้องหลานว่าผิดนะ หัวแล้วแล้ว บ่เก้ายังเหลือแค่ประตูเหล็ก
โดย โอ้ เพิ่นจะเฮ็ดประตูเหล็กอีกบ่
โดย ประตูเหล็กก็เฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบปิดเปิดบ่
แม่น สุกไหลไปเลยไปซี่แหละ
อ๋อ ดีๆ เพิ่นได้ทั้งหัวปิดปงปิดเปิดคักแน่
อันนี้แห้งคน
มื้อนี้ทางน้องสายหล้าจะมาสุกเฮือนมื้อนี้เนาะ
โดย มามีว่าตอนนี้เป็นงานนะ
โดย
เอามา ขึ้น ขึ้น
เอิบ เอาขึ้น ขึ้นไป เอิบ
ตัดเสมอกันบ่ครับ ไว้ตัดเสมอกันบ่ครับ ตัด เอาจักรปีตัดเสมอกันเลย ยุ่งยุ่งยุ่งประมาณนี้เลย รู้ไหม ตั้งตัวนั้นมาบ่ เป็นมาก็ได้กัน เอาตัวนี้
มานี่ก่อน นี่เข้ามา
เลย นอนก็ได้
เอา
ลุก
เอ็ก เอ็ก
ตอกปูนก้อนธรรมดางัด
พูดเอาแผ่นนะ
ปูนก็ได้ไม่ห้องนะ
พูดแผ่น
อัน ลักเต่านะ
พูดแผ่นตัวก็เกาะอันตีออก
บอกเรา
แผ่นปูนนะ
เป็นปูนนะ
ตัวจับนะ
ดาดาหู
เอามาลองเลยไว้
แต่จะคืองามมันกระสุน
ก็เอาไม้เอาอย่างแรกกันไว้เขายกขึ้นยกขึ้นแล้วเขาใส่
ดาว
ลองไว้เลย
เออยังเห็นขึ้น
เดี๋ยวสอง
ใช้ชูชุดบน
ปูนาแค่นี้ละนะแค่นี้ละ
มันอันนั้นนะมันลุกลงคือเก่ามันวิชาบอก
มันบ่แห้ง
บางคนบางนะ
ยังบางก่อนอันนั้นห้องใหม่อีก
เอาตัวนั้นอยู่บ่
ทับต้นน้อยๆไหม
มันบาง
บางบ่ ทับเครื่องแล้วเอายังห้องดิ
นี่ไม่ได้บ่ในห้องลุมนะ
เอาบล็อก
แล้วห้องนี่ เอาแบกมานี่
เอานะ แน่นี่
แบกลูกแบก
ตกต้ม
เอาไม่เหลี่ยมมาเห็ดมันจะบ่กิ่งไม่ไหนก็ได้ ในห้องมันห้องคอ
ปีได้เที่ยว
สองคนครับลุง
นี่เฮ็ดนะ
สองคน
สองคนก็ยังสิขึ้นบ่นี่นะ อ๋อ
ออกแม่เช้านะออกแน่เช้า
เออเอาสาวออกก่อน โอเค
โอ้คือหนัง
โอ้ยดีทำตายเด้ โอ้ยบ่ดีเด้อบ่ฮักเด้อ
นี่เห็นบ่ขึ้นจำได้ กันนี้ไม่มันเท่โอ้
<laughs>
ห้องก่อน ห้องก่อนห้องก่อน อาแป้นให้ยังมาห้องช่วย
ห้องแปะ โอ้
วางก่อน
วางเลย
คอยช่วยแค่เอาตัวนี้รถน้องอยู่เลยที่เจ้ามียังไงเอาตัวคำกลางกึกหรือแม่ ไปเทคำกลางคำยังไงกัน
ยกมึงด้วย
เนาะ
ยกมึง
ยกเข้าไปไหม
ลงก่อน
ลงนี่ยัง
ยกเช้าได้ยกเช้ามาด้วย
ลงเลย ญาติ
แม่รู้ละ
แม่นเลยนี่
แม่นั่นแหละ
ข้ามกึบเสร็จพอดีแล้วนี่นะ
แม่นเลยเนาะ
ข้างนอกตัดก่อนไหม
ตัดก่อน จะคือบ่
ขุดลงดินฮะเสียมก็มีใช้เสียมช่องขุด
ขุดประเทศปูนทับได้เอาออกได้บ่
มันคาย
มาตัดมาใส่มา
ขุดลงลึกอีกดึงออก
ຕອນນີ້ທາງເພິ່ນກໍພາກັນເລີ່ມໄຕ່ເສົາກັນຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍດັນເສົາຂຶ້ນຫາທາງຮອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເອົາ ບາດນີ້ແຮະ.
ອໍ ເຈົ້າຍັງຢ້ານຢູ່ ຢ້ານມາຫັກ. ເອົ້າ ຢ້ານຫັກຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ ຍັງແປະອີກ.
ໂອ້ໂຫ
ເອົາໄໝ
ຫຼຸດ.
ລົງມາມືດຊະ.
ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ ລະວັງໄມ້ຜະລິກເດີ.
ບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້ຊ້ຳ ບຽດກັບອັນຄາກໆ ແບກກັນ ແບກຄົນໃໝ່ອະ ອັນນີ້
ເອົາໃໝ່ ເອົາອີກ
ຂໍມາໃສ່ ຂໍ
ຜູ້ເລີຍ
ມັນຊິຢຽບໄວ້ ຄືນັ່ງໄວ້ຕົວນີ້ ນັ່ງເອົາ
ວ່າຍັງມັນບໍ່ຫັກນະ.
ຢ້ານບໍ່ຫັກວ່າບາດນີ້.
ໃສ່ໄໝ
ໂອ້ ເຂົາຕັດອອກມາແລ້ວ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃໝ່
ບໍ່ຫ້ອງໄດ້ເບິ່ງດູ
ຫ້ອງກໍໄດ້ ມັນໃຫຍ່ນະ ອ້ວນມັນກາຍເປັນຜິດໂພດນະ. ໂອ້ ມັນຜິດ
ເບິ່ງກ່ອນ ໃສ່ກ່ອນ.
ເອົາລົງ
ລົງ ລົງ ລົງ.
ເອົາດູຫາ ຫັກຕົວນີ້ກໍຫ້ອຍ ຍອມແລ້ວ ເອົາແບກຕົວໃຫຍ່ຢູ່ເດ້.
ລຸຍ ລຸຍ
ຕົວໃດກໍຫັກ ຕົວໃດກໍຫັກ. ເອົາກ່ອນ ເອົາ ເຂົ້າ ຈັບ ຈັບ ຈັບກ່ອນ ຈັບ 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 ຈັບ
ປີ້ນ ປີ້ນກ່ອນ.
ເອີ ປີ້ນ ປີ້ນໃຫ້ເປເຂົາ
ເຂົາແຈບເດີ.
ເຂົາລົງກວ່ານັ້ນ ຄືຈະລົງໄວ
ເສຍລົງໄວແທ້.
ເອົາກ່ອນ ເອົາກ່ອນ ເອົາກ່ອນ.
ບໍ່ຫັກ.
ຈັບໄວ້ເດີ ວ່າຜູ້ຈັບ ຈັບໄວ້ເດີ ຄັນອັນຫາ
ຫັກ
ແຕກ
ແຕກເສົາ
ຂະໜາດນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ໄປເຕີເຕະ
ລອງບໍ່ໄດ້ ຫັກ ຫັກ ຫັກມາ.
ຫັກ ຫັກແລ້ວນະ ເອີ ໃຫ້ບ່າວພຸດຈັບໄວ້ນະ.
ຢຽບ
ໂອ້ ຫັກອີ່ຫຼີ ຫັກອີ່ຫຼີ ຫັກອີ່ຫຼີ.
ຫັກໄໝຊະ?
ຫ້ອງ ຫ້ອງກ່ອນ ຫ້ອງກ່ອນ.
ຫ້ອງ ຫ້ອງ ເອົາເລີຍ ໃສ່ ຈັບໃສ່ເລີຍ ໄວໆ.
ປູນນະ
ຫ້ອງຂຶ້ນທີລະໜ້ອຍ.
ເຂົາ
ເຂົາຕີ ເຂົາຕີ ບ່າວພຸດ ເຂົາຕີ ເຂົາຕີ ຕີເຈົ້ານັ້ນ ເຂົາຕີ ຕີເຈົ້ານັ້ນ.
ຕີບໍ່ມີແລ້ວ ຕີບໍ່ມີ
ຄົນນະເນາະ.
ເອີ ປົງລົງມານີ້.
ວາງ ວາງ
ວາງກ່ອນ.
ໂອເຄ
ຫາຍໃຈກ່ອນ.
ເອີ ຫາຍໃຈກ່ອນວ່າ.
ເອົາຂຶ້ນສອງເສັ້ນ.
ແດງເລີຍ ໂອ້ ເບິ່ງຈຸງດູນີ້ ຈະເປັນປ່ອງ.
ໂອ້ ເຈົ້າ ມັນໜັກ
มัน
ໜັກ ມັນມາເອົາມັນກ່ອນໂລດ ແຂງແລ້ວ.
ໂອ້ ດາວ
ເຫັນໄລ່ໆມາເລີຍ.
ດາວ
ເລີຍ.
ໂອ້
ຈັກໄລ່ມາ
ບ້າ ມືກູຫຼາເລີຍ
ໃຈມືກູເປື່ອຍ
ມຶງເຊື່ອເລີຍ ຍັງຖ່າຍ
ບໍ່
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ຮ້ອງບາດນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ.
ໃຈນິ່ງບໍ່
ມັນຍາວ
ນີ້ ນີ້
ນະ ເອົາບໍ່
ເຂົາ ເດຽວເຜົາເດີ
ຢ່າເຜົາເດີ.
ຈະຕົກໄດ້ບໍ່ດີໄດ້ ຈະຕົກໄດ້ ຈະຕົກເດີ ຈະຕົກເດີ ເອົາເລີຍ ບອກໃຫ້ຈະຕົກ ໃຈເຢັນ ຍຸມລົດ ຍຸມລົດ ໃຜກໍຍຸມລົດ ກໍຢ່າລົກຕົກຫາ.
ໃຜຍຸມເຊືອກໃຜໄວ້ອະ
ຍຸມຫົວ
ຢ່າຍຸມຫົວໄດ້.
ເອີ ຈ້າງບໍ່ໄວ້ຍຸມ.
ອໍ ຕົກກ້ອນໆກັນຢູ່ນີ້ບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
ເອົາອີກ ຄອມອີກ ອັນນີ້.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຄ່ອຍ
ໄປບໍ່
ຄ່ອຍ ຄ່ອຍ
ປ່ອຍເລີຍ. ໂອ້ ຍັງລົງຢູ່ ຍັງຍຸບລົງຢູ່
ຍັງລົງຢູ່.
ເສັ້ນໜຶ່ງ
ເອົາອີກ ເອົາອີກ
ເອົາອີກ
ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
ອ່ະ
ຍັງບໍ່ຍອມນະ.
ນະ ເອົາໃໝ່ດີນະ.
ລົງແຮງໆນະ.
ຕອນນີ້ມີແຕ່ເອົາຕົວນັ້ນ ປາຍຕົວນັ້ນໃສ່ບາດນີ້ ເອົາແປ້ນຕົວພໍດີເລີຍພໍເດີ.
ເອົາ ນັ່ງເອົາເລີຍບາດນີ້ຫາ ນັ່ງໄດ້ນະ.
ດັງ
ເອີ ເອີ ພໍ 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 ຢ່າງັດແຮງ ໄປຊິຢູ່ ຢ່ານີ້
ລອງແຂ່ງເດີ.
ເຮັດ ເຮັດ
ໂອ້ຍ ຢູ່ຕະກາຍ
ມັນຍັງນັ້ນນະ ເຮັດຫຍັງນັ້ນນະ ນ້ອງຫຼ້າເຮັດຫຍັງນັ້ນນະ.
ຢ່າ ຢ່າຄິວ ຢ່າໄມ່ດີດ.
ຄືນ້ຳ ຄືເກືອໂລດ ຢູ່ເທິງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ມັນຫຍຸມ ຈະຫຍຸມໜຶ່ງແລ້ວອະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຮະ
ຄ່ອຍໆເດີ
ຮຽບຮ້ອຍ
ແນ່ ຢູ່ນິ່ງໆບາດນີ້.
ລົງໃໝ່.
ໂອ້
ນັ້ນ ຢູ່ນິ່ງໆບາດນີ້ເນາະ ໄດ້ເທເລີຍບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
ເທ ເທ ເທອອກທີນັ້ນນະ ເທພົນເປັນພົນຂຶ້ນນະ.
ແປະ
ເທສັ່ນອອກ
ແປະໃສ່ນະ.
ຢ້ຽມ. ເຄຍໄດ້ໄໝ?
ເຄຍທາງນັ້ນອີກພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງບໍ່ທ່ຽງບາດນີ້.
ເຕັມຄວນກວ່າ.
ຍັງເທມາທາງໃດ ຍັງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກ.
ເອີ ເທໄປສາມສອງ
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເທລະ.
ເທນີ້ ເທຕົວນີ້ອ້ອມໆ ໄປເລີຍ ເທຕົວນີ້ແຫຼະ ເທອ້ອມ ອ້ອມເປັນລະບຽບນີ້ ເທ ສາວນີ້ວ່າບໍ່ຖືກຄົມກະເທ.
โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ จากคลิปนี้สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้ากันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้บ่าวเก้าสิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาฮับเบิ่งและฮับชมแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกระทั่งบ่าวเก้าก็ขอให้อยู่ทาง FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเก้ามาตลอด พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ ขอให้เพิ่นร่ำๆ รวยๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเลือกทำการงานภารกิจสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นราบรื่นไปหน้า พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอสิลำลาพา ก่อนสิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดี พี่น้องสบายดี